มาอีกแล้วสวัสดีครับวันนี้ก็มาดูช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับเนาะเอ็มวันนี้ที่เนินกลุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็มากิน ข้าวกันนะครับ ทุกคนครับ กิน ข้าวกับแกงไก่นะวันนี้ แกงไก่ครับวันนี้ อร่อยนะ มากินด้วยกันนะครับทุกคน แกงไก่ ไข่ต้ม แกงไก่ครับวันนี้ <coughs> หมูแพงนะกินไก่ไปก่อน แกงไก่นะวันนี้มากินด้วยกันนะครับทุกคน อร่อย ใบมะกรูด ก็คลิปนี้เดี๋ยวก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ จะเจอกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธใหม่นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง มีอะไรให้กดก็กดช่วยกันกดหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็มนะครับเนาะ จะได้เอาไว้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ